นี้ไม่เอา
พ่อผม
นะครับก็วันหนึ่งก็จะดูหุ้น
ย่า
วัดพญาต
รอคิวรอ
ยกมาเลยอยากดูมากเลยว่าพญาตเนี่ยเอามา ออกไลฟ์สดได้ไหมพี่ออกไลฟ์สดได้ไหมออกกล้องไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม่ออกนะ
ลองลองลองดูได้ยัง
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะเดี๋ยวก่อนมันอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ลุยแล้ว
คือเจ้าของพระเอามึงหลบเดี๋ยวจะเออจะเขินเนี่ย
มั่นใจ
อันนี้คือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า
เก็บไว้นานแล้วครับ
เก็บไว้กี่ปี
กู สมบัติตกทอด
อันนี้พอดีผมให้กล้องดูนะสมบัติตกทอดกี่ปีแล้วครับ
ไม่ว่าตั้งแต่ทั้งปู่ย่า
เอาจริงๆ
เอา
พี่เกิดมาก็เห็นเลย
อ้าว
พี่อายุเท่าไหร่
หกสิบหกหกสิบเจ็ดผมไปอยู่เมืองนอกก็เอาไปด้วยครับ
โอ้ ไปอยู่ประเทศไหนมาครับ
ซาอุดิอาระเบีย
ไปทำอะไรซาอุ
ทำงานทำถนนครับ
อ๋อ นี่นะครับ พี่เจ้าของพระอายุหกสิบหกปีนะครับบอกเห็นตั้งแต่เกิด เอาไปทำงานที่ซาอุด้วย แล้วถ้าเกิดผมบอกเก๊พี่จะโกรธผมไหม
ไม่ปวดครับ เกเลย
นี่ผมยังไม่ได้ดูผมถามพี่เฉยๆนี่ถ้าแท้เนี่ยสิบล้านขายไหม
ขายสิบล้านขายเลย
สิบล้านขายนะ
อ่ะผมมีล้านห้าแสนสิบล้านห้าแสน
โอเคนะ เอาขออีกห้าแสนด้วย
เอ้าค่าไอ้นั่นเขาอ่ะ
เอาโอเคสรุปถ้าแท้นี่สิบล้านกับห้าแสนนะแต่ก็ ได้ไหม ไม่เอานะไม่ออกได้นะโอเคอันนี้หยอกพี่เขานะครับ
สิบล้านห้าแสน
โคลาน่า เก๊โคลาน่านี่นี่นี่มึงไปยกไปนู้นลงมานะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่
คนละหน้า
อ่ะเดี๋ยวให้กล้องดู นี่ แบบเนี้ย คือแบบ ถ้าเหรียญนี้เป็นแบบนี้ สิบล้านกับห้าแสนเนี่ยผมต้องแถมให้อีกห้าล้านซื้อสิบห้าล้านห้าแสน เพราะความมันเพราะพี่พูดสนุกแต่อันเนี้ย มันเป็นเก๊เก่า เก๊เก่าคือเก๊ที่เลียนแบบมานานหน้าตาหลวงพ่อไม่เหมือนกัน อันเนี้ยคือการแกะแม่พิมพ์ใหม่ โดยลอกเลียนแบบอันนี้เป็นต้นแบบ
หลอก
อันนี้หล่ออันนี้หล่ออันนี้ออกเป็นแบบคนแก่ไปหน่อย พอเป็นคนแก่ไปหน่อยก็คือคนละหน้ากันพอคนละหน้ากันก็คือเก๊
นานมากแล้ว
มันเป็นเก๊เก่าไงที่ผมบอกพี่ไงพอเก๊เก่ามันใช้วิธีการแกะแม่พิมพ์ใหม่ ฉะนั้นน่ะมันมีการทำปลอมแบบนี้มาไม่ต่ำกว่าสาม สี่ ห้าสิบปี นั่นคือเก๊เก่า แต่อันนี้หน้าท่านจะเป็นแบบนี้ข้างขอบเหรียญจะเป็นข้างกระบอกส่วนอันนี้เป็นข้างปั๊มตัดซึ่งเขายังไม่เข้าใจวิวัฒนาการของเครื่องจักรของเก๊มันใช้วิธีการแกะแม่พิมพ์ใหม่คือจบแล้ว นะครับอันนี้ไม่ได้ตังค์ ไม่ได้ตังค์แน่นอนครับถ้าได้ตังค์แบบนี้ผมให้พี่อีกห้าล้านเลยเป็นสิบห้าล้านห้า อ่ะอันนี้เก๊นะครับ นะครับก็ เอาอันนี้ของใครอ่ะ อ๋อโอเคมาเดี๋ยวดูต่อนะครับ ถือว่าเป็นการพูดคุยแล้วก็ได้ความรู้กันด้วยนะฮะอย่างน้อยก็จะได้เข้าใจเรื่องวิวัฒนาการของเครื่องจักร